สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีนะครับจะพาไปตามแนวทางลาวพัฒนานะครับเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับว่าสำนักได้เข้าสำนักได้หลุดพี่น้อง นะครับ แล้วก็จะได้มาพิจารณากันนะครับเนาะ คงสิทราบกันดีคงสิรู้กันดีเนาะพี่น้องเนาะ ทราบกันดีแล้วนะครับ สำหรับลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ผลปรากฏ ออกมานะครับเนาะ ผลปรากฏออกมาแล้วนะครับเลขที่ออกเก้าหกสามด้วยพี่น้องเด้อ เก้า หกสามเลขล่างออกห้าเก้านะครับ ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้ให้พี่น้องมาเบิ่งว่าสำนักใดเข้าสำนักใดหลุดพี่น้องนะครับเนาะ จะได้รู้จะได้เห็นนะครับ มื้อนี้พ่อใจดีสิ เอาแนวทางให้แต่เศร้าๆเลยพี่น้องเปิดก่อนหมู่เปิดหัวก่อนหมู่เลยเข้าหรือหลุดพี่น้องเดี๋ยวเฮามาพิจารณากัน นะครับเนาะ แล้วแต่ผู้สิเอาไปพิจารณาชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องได้อ พี่น้องครับอาจารย์เพิ่นอาจารย์พรชัยเสียหัวมาสองงวดเลยพี่น้อง บอกเลยตรงๆเลย นะครับหลุดสองงวดเลยพี่น้องนะครับไม่เห็นแม้แต่ตัววิ่งมาสองงวดติดๆกันเลยพี่น้องหลังจากทำฟอร์มมาดีๆ งวดนี้ สิหลุดเป็นงวดที่สามบอ พี่น้องเดี๋ยวมาติดตามกัน นะครับ ตั้งสติพิจารณาเห็นแนวทางออกเมื่อคืนนี่พี่น้อง โอ้เพิ่นทำใจลำบากเหลือเกิน นะครับบัดนี้ เพิ่นว่า เอาพิเศษพิเศษไปเลย ก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องสั่งธรรมดาแล้ว สั่งพิเศษสั่งกินก่อนได้เลย พี่น้อง อาจารย์พรชัยบอกสั่งก๋วยเตี๋ยวกินรอเลยชุดนี้ว่าสั่นอ่ะแมนบ่แมนจริงบ่จริง อันนั้นก็เป็นแค่คำเว้าแต่ สรุปแล้วคือ สูตรและตำรา พี่น้องที่สิบอกเฮาได้ว่าเข้าหรือหลุด เอาพี่น้องไปใส่วันที่วันที่ยี่สิบสี่แล้ว วันที่ยี่สิบสี่นะครับ เดือนสิบสองนะครับ สองห้าหกแปดได้พี่น้องได้นะครับหกแปดนะครับ ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนา ผลว่าเลขงวดนี้นะครับ สองงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ งวดนี้ เอฟ ซี สั่งก๋วยเตี๋ยวกินรอเลย ตบท้ายด้วยของหวานว่าซั่น สิแม่นบ่ ก็สิแม่นตัวเพิ่นเก่งเนาะเพิ่นค่อยกล้าเว้านะครับ ลาวพัฒนาอาจารย์พรชัยนะครับ ตอนเลขเพิ่นนี่เพิ่งมาหลุดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก่อนนี่โอ้ยตัวดังตัวตึงในช่องเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก่อนนี่พี่น้องเอ๋ย บ่อยากเว้า แค่เก่ากับเขาแล้วนะครับ ลาวพัฒนาอาจารย์พรชัยนะครับ วิ่งบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง บน ล่าง เพิ่นกล้าการันตีให้ปานนี้เลยพี่น้องนะครับวิ่งบนล่างพี่น้อง วิ่งบนล่าง หนึ่ง สี่ หนึ่งกับสี่หนีไม่ได้ทำยังไงก็มา หนึ่งกับสี่หนีไม่ได้ทำยังไงก็มา ว่าสั่น หนึ่งกับสี่ หนีไม่ได้ทำยังไงก็มา เอาแมนความเล่าบอ นะครับพี่น้องนะครับเนาะ อ่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ตามตำราคือเก่า นะครับพี่น้อง มักกะจัดชอบกะจัดพี่น้องเอ้ยนะครับ เข้าหลุดมันเป็นธรรมดาดอก แนวทางผู้ใดบ่มีใครรู้ดอกกันหลุดรวยกันเบิดแล้ว มันเป็นแค่แนวทางสูตรและตำราเท่านั้น อย่าไปเชื่อหัวหามันผู้ใดว่ามาร้อยเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์มันขี่เดากันเบิดนั่นแหละพี่น้อง นะครับอันนี้เป็นแค่สูตรแค่ตำราเท่านั้นที่จะบอกเราได้ว่าเข้าหรือหลุดเนาะ อ่ะพี่น้องมาเบิ่งย้อนหลัง ย้อนหลังของอาจารย์พรชัยได้พี่น้องเด้อย้อนหลังของอาจารย์พรชัยเลย นะครับหลุดพี่น้องหลุดคือหลุดเข่าคือเข่านะพี่น้องนะ หลุดคือหลุดเข้าคือเข้าเด้อ พ่อใจดีเป็นคนแบบนี้เข้าคือเข้าไม่อายถ้าอาจารย์ในอายว่าแนวทาง ของตัวเองไม่เข้าแล้วบอกว่าเข้าเนี่ยไม่ต้องเข้ามาในช่องพ่อใจดีไม่เอาด้วย นะครับไม่เอาเลย นะเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดพี่น้อง นะครับ ถ้าหลุดแล้วบอกว่าเข้านี่ไม่ได้ไม่เอามาอยู่ในช่องเลยพี่น้องนะไม่ลงให้ด้วย นะครับอย่าไปโกหกนะครับเนาะ คำพูดต้องเป็นนายพี่น้องนะครับ เมื่อเบิ่งการจับคู่พี่น้องจับคู่ของอาจารย์พรชัยแก้ตัวพี่น้อง อืมแก้ตัว อาจารย์พรชัยมีอะไรพี่น้องมาอาจารย์พรชัยนะจับคู่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดพี่น้องนี่คือ อาจารย์พรชัยชุดที่สอง สี่ สอง สี่ สามชุดสั่งก๋วยเตี๋ยวกินรอ สี่เจ็ด ที่แม่นบ่พี่น้อง เพิ่นเครียดหลาย เรียกเพิ่นหลุดสองงวดติดพี่น้องเลย วันนี้บอกสั่งก๋วยเตี๋ยวกินรอเอาแม่นบ่แม่นพี่น้อง ให้พี่น้องเอาพิจารณากัน สั่งก๋วยเตี๋ยวกินรอ อาจารย์พรชัย อาจารย์พรชัยคันเรียกบ่เข้าไปจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวบ่ได้ <laughs> วันนี้ นะครับเอาพี่น้อง อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้เด้อ สำหรับแนวทางนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางเลยพี่น้องเด้อ ของอาจารย์พรชัยหลุดมาสองงวดติดๆแล้วนะครับ